ครับ
สบายสบายฮะ อันนี้สบายเกินไปโทษ
โอ้ได้ครับ
ถ่ายแนวนอน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGameTV นะครับ
ถ่ายแนวนอน เมื่อวานถ่ายแนวนอน
ตอนนี้อยู่ ไบเทคครับจูจูกูโดดงานมา <laughs> โอเคครับตอนนี้
รู้กันหมดทั้งโรงเรียนนะฮะ
<laughs> มันออกมาแล้วโอเคครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับนี่ฮะปืดเฮียโบ๊ทครับคนที่เอา .A มาให้ผมครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอด กูไม่ได้เล่นเลยครับ <laughs> เมื่อคืนเพิ่งเล่นครับโอเคครับนี่ครับคุณเต้ครับคุณดีคุณหน้ากันดีอย่าดูเลยเบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
นี่ครับอันนี้ครับอันนี้ครับ อันนี้ครับ
ฮะใครอ่ะใครอ่ะ
ใครวะเอ้ยกูไม่รู้จักว่ะเฮ้ยไปดีกว่า อ๋อคุณเคนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเรียกว่าอะไรนะฮะ
เคน
เคนสวย
เมื่อวานเนี่ยตายแล้ว
อ๋อ เคนเคนะเขา
ใช่ครับ
นะคะ
เขานะคะ
อ๋อตายแล้วโอ้ยหูแมวด้วย
แหม
นี่ครับตัวแดงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แมงวันหัวเขียวครับ
แมงวันหัวเขียววันนี้มาเพื่อเจอคนนี้โดยเฉพาะนะฮะ
ครับ
เพราะนี่ครับเขามีประทับตางงตางานกันเสียตังค์เข้างานครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับครูมีอะไรครับไม่มีครับนี่ครับหาโต๊ะหาไม่เจอครับอยู่ไหนวะครับ
ดูนี่ครับนี่ wristband
อะไรครับ โอ้ยโอ้โห
เป็นไงรอเบเกอร์
เบเกอร์ นี่ดู ไขมันล้วนๆ
อะไรอะอะไรอะ
ไขมันล้วนๆไขมันล้วนๆไม่มี
อะไรอะ
wristband ไขมันล้วนๆโถ่ นี่ฮะเนี่ยเรามานั่งอยู่ใกล้คุณออยที่สุดในชีวิตแล้วนะฮะ
ครับ
ก่อนได้ไหมก่อนได้ไหม
เข้ามาไม่ได้ครับเข้ามาไม่ได้ครับ กี้คอเลยครับมาได้ครับนี่โอ้ไม่ได้อะไรเลยครับโอเคครับคุณออยครับมางานนี้กี่วันแล้วนะ3 วัน
มาแค่2 วันครับเมื่อวานกับวันนี้ครับจริงๆจะมาเมื่อวานวันเดียวแต่ลืมของครับ
อ๋อ อ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับ
<laughs> ทำไมถึงลืมกันเนี่ยทำไมพลาดได้
ไม่รู้ครับคนถ่ายเยอะไงครับเนี่ยคนดังก็ไงชีวิตคนดังนะคน
อ๋อ โอ้ชีวิตคนดังโอ้ตายแล้ว
ใช่ครับ
ตายแล้วว่าหายตายแล้ว ต้องถามคุณเต้ครับทำไมเขาทำหายครับ
ไม่รู้ครับเนื่องจาก
คุณเต้สำหรับช่องผมเขาเบื่อกันแล้วครับไปเปลี่ยน <laughs> โอเคครับ แล้วรู้สึกไงบ้างครับที่มางานนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมอิจฉามากเป็นไงบ้างครับเมื่อวาน
โอ้ใครที่ไม่มาเมื่อวานนะครับผมบอกเลยว่า
โคตรพลาด
พลาดอะครับโหคุณพลาดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปเลยนะครับจ้า
โอ้คนตาย
ดูหน้ากูครับ
คือแบบ <laughs> คือคนมาเยอะมากครับผมถึงแม้ว่างานจะไม่มีค่ายเกมดีๆมานะครับก็บอกไปแล้วนะมาเจอ
ใช่เกมดีๆมา
ใครแกล้งวะก็มาเจอนะฮะคนในวงการนะครับผมผู้ที่ cast เกมนะครับมาเยอะที่สุด ในวันนี้เลยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับว่ามาเยอะที่สุดในวันนี้
อ่า ครับ
ก็คุ้มมากคุ้มมากครับคุ้มมากครับ
อ๋อเนอะใช่ไหม โอ้ตายจริงผมไม่น่าพลาดเลยนะครับเสียดายมากเมื่อวานเพราะว่าเล่าที่ทราบข่าวคือทุกคนบอกหมดว่ามาวันที่12 โอ้โหแย่เลยครับชีวิต
อืม ครับ อืม
ทรมานมากทุกเมื่อคืนเห็นภาพแล้วทนไม่ได้ครับ เมื่อคืนเห็นภาพทนไม่ได้ครับ
<laughs> จี๊ดเลยฮะ
ใครที่เห็นรูปโพสต์ผมเมื่อคืนนะครับกูจะระเบิด TGN นะครับ เห็นว่าได้ด้วยความแค้นจัดนะครับวันนี้มาให้ได้ครับวันนี้มาให้ได้
ครับ
โอ้โหจริงๆครับได้เห็นตัวเป็นๆแล้วนะโอ้โหตายแล้วนี่สิวครับสิว
โอ้โหถ่ายแล้วถ่ายยังอยู่เลย
โอ้ไม่ใช่ แล้วก็เจอของแถมครับเจอคุณเคนเคด้วยนะฮะ
แมน
แมนนะครับไม่ได้อยากจะเจอแล้วก็เจอนะครับ โอ้ผมล้อเล่นผมล้อเล่นโอ้ถึงแม้เขาจะพกสุราเมอะไรก็จะด้วย
อะไรวะ
ล้อเล่นครับผมล้อเล่นครับ
สุยามระยะกิน
ไม่มีนะครับ แล้วคุณเต้ครับคุณเต้ครับคุณเต้มีอะไรจะบอกไหมครับกับช่องเราครับอยู่ออกบ่อยที่สุดแล้วค่ะ
สุรากินเป็นระยะระยะเลยครับ ก็
ในบรรดาทีมนี้ออกบ่อยสุดแล้วคุณเต้
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะครับโอ้สาดใส่หมวกปีกมาครับบวก
อะไร
เหลือ40บวก
บวกแล้วตีบวก
ตีบวกแล้วนะฮะโอเคครับผมโอ้เป็นความเจ๋งมากเลยนะที่ได้เจอนะครับนี่ฮะสภาพที่เรานั่งอยู่ตอนนี้คือสกายวอล์กใช่ไหมฮะ
เดินบนฟ้าครับ
เดินบนฟ้าใช่ครับที่ผมวิ่งมาแล้วก็หลงทางแล้วก็นู่นนั่นนี่ฮะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ครับเขานั่งรอกันชั่วโมงกว่าครับ โอเคนะครับผมอันนี้คุณโบ๊ทครับคุณโบ๊ทอย่าลืมนะครับอย่าลืมเขาเด็ดขาดเราต้องไม่ลืมครับเป็นบุญคุณกับช่องเรามาก <laughs> โอเคครับ ฮะ
ฮะ พร้อมกันเลยฮะ
โอ้ กูกราบตีนเลย โอเคครับ คุณออยตอนนี้จะมีโครงการอะไรไหมครับมีโครงการใหญ่ๆอะไรไหมโครงการใหญ่
พูดนะครับ ยังไม่มีครับตอนนี้ครับผมตอนนี้ก็
ๆช่วงพักช่วงใช้ชีวิต นะใช่ไหม
พอมางานแล้วครั้งแรกเนี่ยมันจะติดเลยครับพอมีงานต่อไปว่าเอ้ยอยากมาอีกอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ โอเคครับแล้วคิดว่ามีงานอื่นจะมาอีกไหม
ทีวันนะครับทุกคนรองานทีวันนะครับโอ้โหแบบค่ายดังๆมาเลยครับเอเชียซอฟเอ้ย
เฮ้ยทีวัน อ๋อ
อะไรอะค่ายเกมออนไลน์ดังๆอะนะครับเพพาอะไรมาก็
ครับ อ๋อ
มาหมดนะฮะก็วันนั้นก็ค่อยไปเจอกันอีกทีนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะรู้สึกว่าจะกลางปีใช่ไหม
โอ้ ใช่ได้ยินมาอย่างนั้นครับ
ครับ
ก็ตอนแรกครูกะจะมาเจอออยงานนู้นเลยครับแต่ว่ามันทนไม่ได้เลยครับมันทนไม่ได้จริงครับ
ครับ อืม ครับผม
ตั้งแต่รูปเมื่อคืนแล้วมันทนไม่ได้
ก็เลยโดดมา
โด
ฮะเฮ้ยอย่าพูดดิโอ้
โดดรวบแล้วครับ
มัน นะ
รวบเลย
รวบเลยครับจะดีเลยครับ
500ครับ 500 500 ไม่100
500 เลยครับ
100
เอาถูกกว่า
100 สตางค์100
ไม่คุ้มครับสตางค์ก็จะหมดแล้วครับ
<laughs>
เมื่อวานอุตส่าห์แบบว่าถ้าเกิดมีชีวิตมานี่จะหาตังค์มากินเลี้ยงข้าวเขาให้ได้เลยนะ
อ๋อ
แต่สรุปคือเอาตังค์ไปใช้หนี้หมดแล้วครับมาวันนี้ก็ <laughs> ค่ารถ
ครับ
โอเคครับผมใครดูอย่าคิดว่าเอ้ยใครดูตอนนี้อย่าคิดว่ามันจะเป็นรายการที่ดูดีนะครับ
ครับ
วันนี้ก็คือนั่งชิลมากแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ก็
อ้าวเงียบหมดเลยทีนี้เอาตายแล้วตายแล้วงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันเป็นแถวเลยครับ นี่ใส่เสื้อสวยมาด้วยนะครับ เสื้อตัวเมื่อวานนะครับ
หักหน้าผมกลางรายการเลยครับ
โอ้โห ผมล้อเล่นโดโถคุณออยก็
กลัวคนจำไม่ได้ครับแถ
อ๋อโหคุณจำไม่ได้
ได้อยู่แถได้อยู่
โอเคครับโอเคนี่เจออีกคนด้วยนะครับแต่ไปถ่ายเขาไม่ได้เขาถอดหน้ากากแล้ว เจอคุณเคียวคุณเคียว นายเคียวห้วยควยเคียวเคียวรวยควยเลียวเคียว
ครับนี่เป็นอะไรกับผมมากเหรอครับเนี่ยเป็นอะไรกับผมมากเหรอเนี่ย
เคียวเคียวเบ่งขนมซองไม่ได้ครับต้องถ่ายครับต้องถ่ายนานๆเจอทีอุตส่าห์มาเพื่อตรงนี้เลยเฉพาะเลยครับ
กลัวไม่คุ้มแบบ
กูไม่คุ้มครับนู่นครับแก๊งไอคิว แก๊งไอเยี่ยคิวอยู่ตรงนู้นครับคนที่ ถ้าเกิดไม่มีมันผมไม่มีตังค์โทรศัพท์หายเต้มันครับ โอเคครับผมโอเคสำหรับงานนี้นะฮะ มาไม่ได้มาเพื่องานนะมาเพื่อคนโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับ
ก็ดีใจครับได้เจอคนแคสเกมนะฮะ เสียดายครับไม่ได้เจอหลายๆคนเหมือนเมื่อวานนะฮะพลาดมาก รู้สึกพลาดอย่างแรงที่ไม่ได้เจอแบบเมื่อวานนะฮะ เฮ้ยแก๊งนั้นกลับแล้วเหรอเฮ้ย กลับแล้วเหรอไอคิวมานี่ดิ ไอคิวมานี่ดิคิวมานี่ดิ นี่ครับนี่ครับคนที่ให้ยืมโทรศัพท์ใช้โทรนะครับนี่ครับโอ้ตายแล้วนี่เลยครับถ้าไม่มีคนนี้นะครับผมไม่ได้เจอเลยนะครับวันนี้นะฮะโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะฮะนี่ครับนี่ครับไม่มีบทครับเปลี่ยนครับ
เมื่อกี้ก็เตี๋ยวแล้วเปล่า
ไม่มีบทนะครับเปลี่ยนครับโอ้โหรอเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เตี๋ยวแล้วเปล่า
โอ้ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานต่อครับ
กูแจ๊ไปเลี้ยงต่อไงที่แล้วกูแจ๊ก็เลี้ยงมาแล้ว
โอ้ตายแล้วครับไว้ประมาณกุมภาครับรอกุมภาเลยกำลังจะจัดอีกครั้งหนึ่ง ก็เข้าไปดีครับ
กูเหรอ
โอเคครับผมเดี๋ยวของผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันกับคราวหน้านะฮะแล้วก็เกมหน้านะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินกลับนะฮะหลังจากที่ผมโดดงานมาแล้วมาเดินกลับกันนะฮะ
สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกคนนะฮะ
ฝากถึง
ฝากถึง
คุณแจ๊ดวัดแจ๋วหน่อยครับ
คุณแจ๊ด
โอ้โห
วัดแต่ว่า
ได้ข่าวช่วงนี้ฮอตเหรอฮะ
แล้วที่ฮอตเหรอ ฮอตนะฮอต
พี่ชอบนะจ๊ะ
ไม่ เข้าใจนะเข้าใจนะ
จ่ายนะฮะ
ไอ้เจ
เข้าใจนะ
เป็นเลย you know
เข้าใจนะเข้าใจนะ โอ้ยยังเป็นโคตรนักเลงเลยฮะ
เคี้ยวกินเคี้ยวไม่จ่ายอ่ะนะไอ้ก็ตายก็ตายหีโย่โย่
เฮียแม่งเลว
เดี๋ยวอะไรนะกล้วยใจดีกล้วยใจหีโยโย่เนี่ย
อะไรไม่รู้
รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ผมไม่เถื่อนจริงครับผมอยู่ไม่ได้แล้ว ดูนะสภาพนะนี่คือคันนานะคันนา
เก่าสิฮะ
เก้าเลยครับ
ก็เก่าแล้วไงฮะอุ้ยตายแล้วเอ้ยหันมาหน่อยดิครับแว่น
อ้าวแว่น
นี่ดูครับแว่น
โอ้โหจะซูมขนาดนี้
สวยครับแว่น ซูมไม่ได้ไงครับโทรศัพท์มันซูมไม่ได้ครับ
อ๋อครับ
มันจะแทงแว่นแตกแล้วครับเนี่ย
ซูมด้วยมือซูมด้วยมือซูมด้วยมือ
ซูมมือเท่านั้นครับเป็นระบบโฟกัส
ระบบโฟกัสแล้วระบบโฟกัสดี
มือ
โอ้ลองผมดีกว่าอีกครับ
หน่อย
ทำไงครับโอ้โห
ทัชสกรีนนี่ด้วยครับทัชสกรีนโอ้
โอ้สุดยอด
มีไฟฉายด้วยมีไฟฉายด้วย
โอ้ โห นี่
เนี่ยครับทัชสกรีน
คุณแคสเกมงูหรือยังครับ
โอ้
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ทัชสกรีน
เอาด้วยเอาด้วยเนี่ยครับสามารถลิงก์
ไหนครับโอ้โหเอ้า
ทีมงาน
ทำมาก็ได้ทีมงาน
ลิงทำมาก็จะได้ทีมงานมันต้องเหมือนกันครับ
ตายแล้วเฮ้ยลิงทำมาก็ได้ด้วย เนี่ยหัวจี้กันสู้กันได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ นี่
เอาหัวจี้กันสู้กันได้
ออนไลน์เฮ้ยจอยห้องมาดิ
ปล่อย โอเคครับผมเดี๋ยวไว้แล้วดีนะกำลังจะกลับกันละเดี๋ยวเขาไปที่ไหนต่อไม่รู้ผมไปตามติดเขาก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับละ
ว่า อันนี้ทำคลิปตามติดเลยครับ
ฮะ
ตามติดเลย
ถ้าตามติดมากกว่านี้จะทากาวครับ
ติดตามเนี่ยฮะไม่ได้ติดตาม
โอเคครับผมตอนนี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บๆนะ มาแล้วถ่ายอีกแล้วถ่ายอีกแล้ว อันนี้อยู่นี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์ฮะ
ใช่แล้ว ครับผมใช่ครับ ตอนนี้ก็ผมก็กำลังชูเสา
ครับ
สัญญาณอากาศอยู่นะตอนนี้
ครับ
ตอนนี้
ฮะ
ถ้าเกิดเจอใครเนี่ยมันจะทำการสั่นทันทีคือ
ครับผม
นะใครถูกใจนะอันดับแรกนะ
ไหนฮะ
ตอนนี้ก็เล็งๆอยู่นะ ตอนนี้ไม่เกี่ยวฮะถอยไป
โอ้โห
ตอนนี้ คิดว่าทางไหนมันโอเคมากที่สุดก็โอ้โทษครับ
คุณจะเอาหากันไปไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยหันทางนี้หันมุมกล้องหันกล้อง
นี่
อย่างนี้เนี่ย
เอ้
อย่างนี้เอาถ่ายไปทางนี้ครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองนิ้วไม่เกี่ยว นะตอนนี้สองนิ้วผมกำลังจะไปไหนนะเราต้องรอดูกัน
ตอนนี้หลังจากเรามาจากไทยแลนด์เกมโชว์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะ
ครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
โอ้โห ละลานตาไปด้วยคนนะ
มีกี่ชั้นครับ
ไม่รู้ครับเรื่องของมัน <laughs> ฉันไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอุ้ยกันดั้มครับกันดั้มกันดั้ม
กันดั้มเดี๋ยวนะ
กันดั้ม
กันดั้มทำไมตัวเหมือนไมค์ครับจังครับ
กันดั้มครับ ไม่ทราบครับคงเป็นไมค์คราฟกันดั้มครับ
ไมค์ครับกันดั้ม
skin ใช่ไหมจะบอกว่าเป็น skin ใช่ไหม
ไมค์ครับ skin กันดั้ม
เป็น skin ครับ skin เป็น
มันเยอะจังอ่ะ
texture เป็น texture
เราไม่ใช่เด็กแล้วนี่ดิ
นี่ฮะกันดั้มครับกันดั้มโอ้โห ปืนเขาที่รุ่นไหนครับเนี่ย ปืนเขารุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่น PVC Super Ultra Limited Edition
โอ้ แล้วครับไกลปืนมันอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้เท่มากครับเท่มากเท่มากครับ
ระดับซูม 3,400 ล้านพิกเซล
เลยฮะ
ไม่ครับผมโม้ไปงั้นแหละ
จุย โถที่คุณจะโม้ทำไมครับคุณเคนเคครับ
แล้วตรงนี้มันคืออะไรครับ
โอ้นี่ครับมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างมันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างครับเฮ้ยเราไปยุ่งเขามากพอแล้วเขาถ่ายรูปครับ นะฮะ อ้าวนี่ไปเป่าหัวเขาอีกครับ
กัดหัวครับ
นี่ครับโอ้เฮียใหญ่ของเราครับ
เห็นไหมครับ
เฮียอาร์ครับเฮียอาร์โอ้สุดยอดครับ
ผมลืมแนะนำยศตั้งแต่เมื่อวานผมแนะนำยศไป
ยังจะเอาอีกเหรอ
เอาอีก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 
เอาอีกเหรอ
จะเอาอีก
ครับ
ยศ แน่เห็นไหมครับตรงนี้ครับ
แย่งปืนตลอดเหรอ
ตรงนี้
ว่าไงครับ
ผมไม่แนะนำแล้วมันฮาน้อยครับ
อ๋อมันหาน้อยครับ
เราต้องมาแนะนำด้านล่างครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ชัดไหมครับชัดไหมครับ
ชัดครับชัดชัด
เอาเหรียญข้างล่างเลย
ครับ
ตรงนี้เห็นเหรียญไหมครับมี3คนแสดงว่าเขาเป็นคนรักพวกพ้อง
อ๋อ
อันดับที่2คนมองเครื่องบิน
อะไรครับ ครับอ๋อ
เขาใฝ่ฝันว่าอยากจะขึ้นเครื่องบินสักครั้งหนึ่ง
อ๋อครับผมอ๋อฮะ
อันที่สามนี่ก็เหมือน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณถามเขาไหมว่าเหนื่อยหรือเปล่าครับไม่ให้คุณ
อันที่สี่ครับอันที่สี่คือเหรียญ เห็นไหมครับ
ดาวครับดาว
แล้วก็จะมีรูปค้อนกับเกี่ยวกับแสดงว่าคนขยันทำนา
อ๋อขยันทำหน้าขยันทำมาหากิน
ขยันทำหากิน เนี่ยครับ
ตายแล้วฮะ
เนี่ยเขาคือมีผู้ชายสองคนแสดงว่าเขา
อันนี้ เริ่มแผลไม่ออกแล้ว
มาไว้
เริ่มแผลไม่ออก
ผู้ชายสองคนไงครับคือเขาก็
เริ่มแผลไม่ออก
อันนี้อะไรฮะไอ้ช็อกโกแลตเหรียญมา
กันเลย
จบเลย
อันนี้ เหรียญทองเล่นเละเลยชนะมาครับ
อันนี้ผู้ชายสองคนนี่หมายความว่าไงครับ
มิตรภาพครับมิตรภาพ
อ๋อไม่ลำบาก
เนี่ยใช่ครับ
มิตรภาพของชายสอง
เออไม่
ไม่ใช่แบบไม่ใช่มิตรภาพของชายสองคนอย่างเงี้ยเหรอครับ
เอาเหรอความรักของชายรักชายไม่เอาครับ
อันนี้คือเขาชอบยืนอยู่ตรงกลางครับ ก็ชูผมยืนอยู่ตรงกลาง
กล้องเอาหน่อยผม
ตอนนี้ก็คือเขาบอก
เอาได้ครับได้ครับได้ครับ
คือ เคยไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนมาแล้ว
อ๋อครับกำแพงเมืองจีนนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อหมดยังครับ
มันหมดแล้ว
เรียกว่าเริ่มตันละเริ่มตันละ
คือด้วยความสัตย์จริงครับกูจะบอกไม่หาเลยครับ
จบเลย
โอ้จบเลยนะฮะนี่ฮะ
ไม่หาเลยไม่หามาเพื่อนแค่เลยทีเดียว
ไม่หาเลย
cast เกมเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง
มีการนัด cast เกมครับ
เดี๋ยวมาทวงงานเดี๋ยวมาทวงงานทีหลังครับ
มีทัวร์ cast เกมเลยครับ
อันนี้มา
อันนี้รถเป็นอะไรครับ
ยูกิจูไดครับ
โอ้
เคยดู
ดูเลย
ด้วยมากเลย
ดูเอลดูเอล
อะไรนะ
ดูเอล
ชิงคอป่ะชิงคอป่ะ
เอ้ย
เด็ก
ดู
หลอกไม่มีเล็กไม่มีเล็ก
ซิงโคโชกัน
ข้าขอใช้ทันเดอร์บอล
โอ้
ทันเดอร์บอล
คุณยัดจะได้โบมากี่ใบ
5 ใบ
เฮ้ย synchro ด้วยมี synchro ด้วย
นี่ไง
Stardust Dragon
นี่ไงนี่ไง
นี่ครับนี่คือ Stardust Dragon นะครับ
โกงครับ
การ์ดของยูกิโจไดนะครับของพระเอกครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยครับ
เอฟเฟกต์เอาทำอะไรได้บ้างครับตัวเนี้ยอ่านเอฟเฟกต์กันหน่อยครับ
ไม่รู้ครับอันนี้
นี่คืออุลตร้าแมนครับ
อ่านออกครับ
อัน นี้การ์ดไอ้นี่ใช่ไหมของภาคไอ้ล่า
เฮ้ยการ์ดปลอมการ์ดแท้
แพ้
ภาคล่าสุด
อ๋อแท้เลย
แท้ครับแท้
ดูยังไงครับการ์ดแท้
นี่ครับดูนี่
ก็เนี่ยมันจะเป็นภาษาเนี่ย
แนะนำตัวนี้หน่อยครับตัวนี้คืออุลตร้าแมนฟิวชั่นกันกับจอมมารบูครับ จอมมารบูกับอุลตร้าแมน
จอมมารบูกับอุลตร้าแมน โอ้
นี่มันเนโอไอ้นี่ไม่ใช่เหรอครับ
เนออส
เนออสเนออส เนออสแล้วเนอื่นไม่ได้ครับ
อุลตร้าบู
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 อ๋ออุลตร้าบูครับ
อุลตร้าแมนผสมกับจอมมารบู
มันอยู่ในโลกได้3 นาทีใช่ไหมครับ โอ้ ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่ไม่มีใครเคาะเทเลทับบี้มาบ้างครับ เออนะฮะเออครับผมไว้นี้ก่อนนะฮะก็อัดแค่นี้ก่อนนะ ไว้บ่ายครับยูกิครับบ๊ายบาย โอ้ยูกิล็อกเลยครับ เดี๋ยวผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ รายการ KruJazzGameTV วันนี้ก็อยู่กับ การ BGS 2013ตอนนี้ก็มีบัตรแล้วนี่บัตร
ไหนบัตรไหนบัตรไม่เห็นบัตร บัตร
ไม่ใช่บัตร วันนี้นะครับก็ ส่วนวันนี้นะครับก็มาเดิน ที่งานนะฮะเพิ่งมาครั้งแรกครับผมก็ไม่มีอะไรเลย นั่งเสียอะไรวะเสียค่ารถแท็กซี่เมื่อกี้เกือบพูดรถเมล์แล้ว อันนี้ก็เสียไปเท่าไหร่วะ149 บาทนะฮะนั่งจาก หน้า วัดสะเกตครับนั่งมาถึงที่นี่ก็ตกอยู่ประมาณ149 บาท นะ นี่ข้างทางนี้โอเคนะฮะงั้นเดี๋ยว ถ่ายอีกรอบนะครับผม เราก็เจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในงานเกมนะครับนี่ แล้วก็คนอีกมากมายเลย นะฮะ โอ้งั้นเดี๋ยวขอขัดจังหวะไว้แค่นี้นะฮะแล้วเดี๋ยว มาเจอกันอีกทีนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้ก็พบกับเอิร์ธจิกมาสเตอร์อีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ในงานเหมือนเดิมนะฮะ นี่รู้สึกว่าอลังการมากครับนี่พิตตี้ นะฮะ ตอนนี้ก็หาเดินซุ้มไปเรื่อยเปื่อยครับกับเพื่อนชื่อจูฮะจู นี่ฮะ ผู้ปราบผมครับ เลเซอร์ลาเซอร์
อะไรนะ
ไอ้เมา
อ๋อลาเซอร์
450นี่ครับผู้ปราบผมครับเมาส์ลาเซอร์450 บาทครับโอ้แม่งอนาจใจมากเลย งั้นเดี๋ยวหยุดไว้แค่นี้นะฮะ นี่มาเจอกับเอิร์ธจิกมาสเตอร์อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในงานเกม TGS 2013 ใช่ไหม ขอโทษครับ ตอนนี้นะฮะก็อยู่ในงานเดินมา กี่รอบแล้วโอ้เราเดินมากี่รอบแล้ว สามรอบแล้วนะฮะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะฮะ เดินไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยไป แก๊งการ์ตูนนะนี่ซุมแก๊งการ์ตูน อ้าวแม่งทิ้งกูหมดเลยฮะ แก๊งการ์ตูนแก๊งการ์ตูน แต่แก๊งการ์ตูนนี่ไม่เจอโอตาคุแมนนี่หว่าเนี่ย คุณดูแก๊งการ์ตูนคุณรู้จักโอตาคุแมนไหมครับ
รู้จักครับ
นี่ฮะเขาก็ติดเปล่าวะติดแก๊งการ์ตูนไหม บ้านมึงติดแก๊งการ์ตูนเปล่า นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ งานก็เดี๋ยวก็ถ่ายมาเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะกลับบ้านก็คงจะอีกสักพักเพราะว่ามาแป๊บเดียวนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเอิร์ธอีกแล้ว นี่ครับตอนนี้ก็ไปเดินในงานก็จะกลับบ้านกันแล้วนะฮะก็ได้ของมาแค่นี้นะฮะบัตร
มาครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ
นี่ครับบัตร TOT หนังสือนะฮะนี่ครับซื้อบัตรแล้วได้หนังสือมาแล้วนี่ก็ ส่วนก่อนออกนะแจกไม้บรรลัยไม่ใช่ไม้บรรทัดนะฮะแล้วก็นี่ครับสามารถเข้างานแบบไหนได้ถ้าเกิดคุณ ปั๊มสแตมป์เรียบร้อยนะฮะแต่พอตอนนี้ก็รีบกลับบ้านนะครับเพื่อนไม่รอข้างนอกนะครับ ขอจบรายการ มาในงาน EGS 2013
KJG นอกสถานที่
ครั้งแรกสวัสดีครับ